I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ไปเก็บเลเวลแมนยูปล่อยโกดาวรุ่งให้ทีมลีกออสเตรียยืมตัวใช้งานหนึ่งฤดูกาลล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการปล่อยโกดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในช่วงทัวร์ pre-season ไปเก็บเลเวลสะสมประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัวนะครับกับสโมสรในออสเตรียเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลด้วยกันโดยทางด้านลาเดฟวิทเทคผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเช็กจะได้ลงเฝ้าเสากับบาวไวลินทีมในบุนเดสลีกาออสเตรียตลอดทั้งฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับหลังจากที่บรรลุข้อตกลงย้ายทีมแบบยืมตัวจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับผ่านเว็บไซต์สโมสรโดยดีลนี้ไม่ได้ระบุเงื่อนไขซื้อขาดนะครับซึ่งทางด้านวิทเทคดีกรีทีมชาติสาธารณเช็กรุ่น U20 ย้ายจากซิกมาโอลูมุสในบ้านเกิดมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อปี 2020 และ 2 ปีต่อมาผู้รักษาประตูรายนี้ได้เฝ้าเสาให้กับชุดแชมป์ FA ยูทคัพกระทั่งเตะตาทีมจากลีกออสเตรียนะครับจากฟอร์มเซฟอุตลุดจากเกมอุ่นเครื่องนะครับนัดที่ทีมปีศาจแดงออกไปเยือนโลเซมบอร์กแม้สุดท้ายพ่ายด้วยประตูโทนนาทีสุดท้ายก็ตามทั้งนี้นอกเหนือจากวิกเทควัย 20 ปีแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีแผนที่จะปล่อยฮันนิบาลเมสบี้มิดฟิลด์ทีมชาติตูนิเซียตลอดจนขายขาดวิกตอร์ ลินเดเลิฟคริสเตียนอีริกเซนเจดอนซานโชและรวมไปถึงสกอตแม็กโทมิเน่นะครับก่อนปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์ในคืนวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนี้สำหรับวีเทคส่วนตัวแอดมินมองว่าน่าจะมีโอกาสได้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมปีศาจแดงต่อไปนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อน้ำหอมตีข่าวแมนยูใกล้ตกลงดีลอูกาเต้ 60 ล้านยูโรล่าสุดนะครับเลอปารีเซียงสื่อดังของแดนน้ำหอมได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับใกล้ที่จะปิดดีลอูกาเต้แล้วนะครับหลังพวกเขาได้ข้อตกลงกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวมานูเอลอูกาเต้ด้วยค่าตัวจำนวน 60 ล้านยูโรโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจการเซ็นสัญญากับอูกาเต้มาสักพักแล้วแต่การเจรจากับเปแอสเชไม่ได้คืบหน้าไปไหนนะครับทำให้พวกเขามองหาเป้าหมายอื่นไปด้วยกระนั้นรายงานได้ระบุว่าตอนนี้ทีมปีศาจแดงขยับเข้าใกล้ที่จะหาข้อตกลงกับทางเปแอสเชได้แล้วโดยค่าตัวในการเจรจาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรนะครับหรือ 50 ล้านปอนด์แต่ตอนนี้ยังมีรายละเอียดของโครงสร้างการชำระเงินนะครับที่ยังต้องตกลงกันโดยค่าตัวเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ 50-55 ล้านยูโรนะครับบวกกับออปชั่นต่างๆอีก 5-10 ล้านยูโร เพื่อทำให้ไปถึงตัวเลขจำนวน 60 ล้านยูโรนะครับตามที่สโมสรเปแอสเชต้องการ ซึ่งตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตกลงกันของทั้งสองสโมสร โดยการย้ายตัวของอูกาเต้ครั้งนี้จะเป็นแบบถาวรนะครับไม่ใช่การยืมตัวซื้อขายภายหลังตามรายงานก่อนหน้านี้ เนื่องจากมีรายงานว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเสนอค่ายืมตัวเป็นเงินจำนวน 10 ล้านยูโรนะครับสำหรับมานูเอลอูกาเต้ให้กับปีศาจแดงพิจารณา พร้อมออปชั่นซื้อขาดอีกจำนวนสูงถึง 60 ล้านยูโรนะครับซึ่งนั่นมากเกินไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยอมรับได้ทำให้ในตอนนี้ทีมปีศาจแดงเลือกที่จะซื้อขาดอูกาเต้แทน และถึงแม้ยังมีรายละเอียดให้คุยกันนะครับแต่ทั้งสองฝ่ายเชื่อว่าสุดท้ายแล้วการย้ายทีมจะเกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับทางด้านฟราบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงก็ได้รายงานว่า ในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ในการเจรจาขั้นสูงถึงการย้ายทีมของมานูเอลอูกาเต้ทุกอย่างดูเหมือนใกล้เข้ามาแล้ว ความเป็นไปได้มีทั้งสัญญายืมตัวและซื้อขาดตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงสุดท้ายสำหรับทั้งสองฝ่าย แต่ในขั้นตอนการเจรจามันเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วโรมาโนระบุหากเป็นไปตามที่พูดคุยกันจริงนะครับเปแอสเชก็จะสามารถถอนทุนคืนกลับมาได้ หลังจากพวกเขาควักกระเป๋าไป 60 ล้านยูโรนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับอูกาเต้มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนในปีก่อน โดยดาวเตะวัย 23 ปีเริ่มต้นชีวิตในปารีสได้อย่าง perfect แต่ช่วงหลังโอกาสการลงสนามของเขาลดน้อยลงเรื่อยๆตลอดทั้งฤดูกาลและกลายเป็นนักเตะที่หลุยเอริเก้ไม่อยากเก็บไว้ใช้งานต่อไป โดยมีรายงานว่าจอร์จเมนเดสเอเจนต์คนดังเป็นผู้ช่วยให้ดีลนี้มีความคืบหน้า หลังตัวของเมนเดสมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและเพิ่งช่วยให้เลนี่โยโรย้ายซบปีศาจแดงไปก่อนหน้านี้ ซื้อขาดแบบนี้ไปเลยให้มันจบๆก็ดีนะครับแอดมินว่าเพราะถ้าต้องจ่ายค่ายืมตัวสูงถึง 10 ล้านยูโรแล้วบวกออปชั่นซื้อขาดอีก 60 ล้านยูโรดีลของอูกาเต้จะกลายเป็นแพงทันทีนะครับรวมๆแล้ว 70 ล้านยูโรเลยทีเดียว แต่ถ้าซื้อขาดแบบนี้นะครับค่าตัวรวมออปชั่นก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรแต่ตอนนี้จะยืมจะซื้อขาดส่วนตัวแอดมินก็อยากให้ here we go ก่อนนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ฟาคุนโดเปยิสตี้ลาแมนยูซบพานาทิไนกอสล่าสุดนะครับฟาคุนโดเปยิสตี้ปีกทีมชาติอุรุกวัยย้ายออกจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปค้าแข่งกับพานาทิไนกอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเปยิสตี้ปีกขวาวัย 22 ปีถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวมาจากเปเยรอนสโมสรในบ้านเกิดของเขาเมื่อปี 2020 ด้วยค่าตัวจำนวน 9 ล้านปอนด์นะครับกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมมีการยืนยันนะครับว่าเขาอำลาทีมของพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเชื่อว่าสโมสรพานาทิไนกอสจ่ายค่าตัวนักเตะเป็นเงินส่วนแรกจำนวน 6 ล้านยูโร และมีออปชั่นส่วนเสริมอีก 2 ล้านยูโร ขณะเดียวกันทีมปีศาจแดงได้ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวนักเตะในการย้ายทีมครั้งต่อไปด้วย โดยคาดว่าจะเป็นจำนวน 15% นะครับแถมมีเงื่อนไขว่าพวกเขาจะสามารถซื้อฟาคุนโด เปยิสตี้กลับสู่สโมสรได้ภายในเวลา 3 ปี ทั้งนี้นะครับเปยิสตี้ลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดงในทุกรายการรวมแล้ว 25 นัดแต่นักเตะไม่สามารถยิงประตูได้เลยนะครับแม้แต่ลูกเดียวทำให้หมดอนาคตในทีมของเอริกเทนฮากและต้องย้ายออกจากทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับวันไม่ฟิต PSV ล้มแผนคว้าตัวมาลาเซีย ล่าสุดนะครับซ็อกเกอร์นิวเนเธอร์แลนด์สื่อแดนกังหันลมได้ออกมารายงานว่า ในตอนนี้สโมสร PSV ไอโอเฟนยุติการคว้าตัวไตเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายตัวเจ็บของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมแล้ว โดยทางด้านมาลาเซียแข้งวัย 25 ปีพลาดการลงสนามตลอดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับให้กับแมนยูแต่ตอนนี้นักเตะกลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับแต่ทว่ายังไม่มีการยืนยันนะครับว่านักเตะจะพร้อมลงสนามเมื่อไหร่โดยทีมปีศาจแดงเสริมแกร่งแนวรับอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้ และมีข่าวว่ามาเลเซียได้รับความสนใจจากสโมสร PSV กันนั้นล่าสุดนะครับรายงานอ้างว่า PSV ได้ทำการถอนความสนใจจากอดีตแข้งเฟเยนูร์ดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากพวกเขาไม่มั่นใจเรื่องสภาพความฟิตของนักเตะโดยตอนนี้ PSV หันไปหาตัวเลือกอื่นนะครับที่น่าสนใจมากกว่า ขณะที่ไทเรลมาเลเซียก็ยังโฟกัสที่จะกลับมาลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 22 สิงหาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.